สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บมะนาวค่ะ นี่ค่ะมะนาวของป้าม๊อกนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ทีนี้ มันเริ่มสุกแล้วเรากินไม่ทันแล้วนะคะ เราต้องเอาเขาไปถนอมไว้นะคะ เพื่อให้เขาอยู่ได้นานๆนะคะ แล้วก็สดเสมอค่ะ ไปค่ะ เราไปเก็บมะนาวกันก่อนค่ะ ค่ะ เรามาเก็บมะนาวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะไปถนอมเขานะคะ ให้เขาสดอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มะนาวที่ป้าม๊อกเก็บมานะคะ เดี๋ยว เราจะมาทำวิธีถนอมมะนาวกันเลยนะคะ ให้เขาใหม่สดอยู่เสมอค่ะ อุปกรณ์นะคะ จะมีทรายหยาบค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ มีกระปุกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเลยนะคะ ป้าม๊อกจะใส่น้ำเปล่านะคะ ไปที่ทรายนะคะ เพื่อที่จะให้ทรายเขาเปียกนะคะ แล้วก็คลุกให้ทรายกับน้ำเข้ากันค่ะ ไม่ต้องให้เขาแฉะนะคะทราย เรากะเอาค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะป้าม๊อกก็จะเอา นี่ค่ะ กระปุกนะคะ เอาทรายเข้าไปในกระปุกนะคะ ลองตูดเขานะคะ แล้วป้าม๊อกก็จะเอามะนาวเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ในกระปุกนะคะ อย่าให้มะนาว โดน ข้างกระปุกนะคะ แล้วก็เวลาวางมะนาวนะคะ อย่าให้มะนาวติดกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ยืนมานี่
จะได้ลักษณะนี้นะคะป้าม๊อกก็จะเอาทรายเนี่ยค่ะ กบลงไปอีกนะคะ นะคะ ก็เอามะนาวลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่ามะนาวจะเต็มกระปุกของเรานะคะ ใส่ไปอีกค่ะ ทำถนอมแบบนี้นะคะ จะอยู่ได้นานเลยค่ะ อยู่ได้ประมาณหกเดือนเลยนะคะ เอาทรายปิดมะนาวให้ หมดเลยนะคะ อย่าให้เห็น มะนาวค่ะ ทำวิธีนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ ใหม่สดอยู่เสมอเลยค่ะ เหมือนกับเราเอามะนาวเด็ดมาจากต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่เก็บได้นาน แล้วก็ สะดวกในการใช้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆถ้าบ้านเพื่อนๆมีมะนาวเยอะนะคะ ลองทำวิธีที่ป้าม๊อกทำดูนะคะ รับรองค่ะ เก็บไว้ได้นานเหมือนกับเราเด็ดมาจากต้นเลยล่ะค่ะ เวลาเอามาใช้ ค่ะ คลิปนี้นะคะป้าม๊อกก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ